มาอย่างพี่แจง
หวัดดีพี่ยามหวัดดี
โอ้โหไอ้นี่
นี่ครับ
พี่ใช้
เรียกให้เกียรติกันหน่อย
อ่ะ
รปภไม่ใช่ยามเว้ย
แล้วรปภกับยามมันแตกต่างกันยังไงล่ะ
ยามมีหน้าที่โบกรถ
อ่า
ส่วนพี่นี่รปภ
ครับ
คอยดูแลบ้านจัดสรรเหมือนเนี่ยหลังแถวนี้แถวเนี้ยเนี่ยดูแลหมดเลย
โอ้
เข้าใจไหมเด็กวัด
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกใครเด็กวัด
เรียกพวกแก
คำใช่เด็กวัดด้วย
เด็กวัด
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 เขาเรียกโรงเรียนกินนอน
เฮ้ย กินนอนยังไงวะ
เอ้าก็กินอยู่กับพระแล้วก็นอนที่วัดไง
อย่าเรียกเด็กวัดทีหลังอ่ะ
เรียกอะไร
Temple Boy เงียบเลย
อะไรนี่มาทำอะไรกันแต่เช้าเนี่ย
ก็มาเล่นตรงนี้ดิพี่
แล้วทำไมไม่ไปเล่นที่วัด
เล่นไม่ได้หลวงพ่อท่านจำวัด
หลวงพ่อท่านแก่ขนาดนั้นยังจำวัดไม่ได้อีกเหรอ
พี่บ้าปะเนี่ยจำวัดหมายถึงพระนอน
เอาแล้ววันนี้ไอ้ลูกคนรวยมาเล่นเหรอ
โอ้ยอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเดี๋ยวก็มา
ร้องทำไมร้องทำไมร้องทำไม ไม่ตบก็ไม่ร้องอีก
ไม่มีอะไรต่อ เห็นเขาบอกว่ามีอะไรแปลกๆไม่รู้
ร้องใหม่จัด
พ่อขโมยลูกแก้วไปอ่ะ
ไอ้โบ้มึงขโมยของน้องมา
ไม่ได้ขโมยมันแพ้มันก็ต้องจ่ายดิ
อ้าวมึงเล่นสู้เขาไม่ได้อะ
บอกเล่นปลอมๆอ่ะ
ทำไมมึงขี้แงอย่างนี้วะเป็นเด็กวัดมึงต้องแข็งแรงเด็ฮะ ไปยิงดิเอากองนี้กี่ลูก เออยิงได้เอาออกไป
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ได้บานเลยอ่ะโอ้ได้บานเลย
โคตรแม่นเลยอ่ะ
เล่นคนเดียวได้ของตัวเองคนเดียว
เอาไม่มีของเราเหรอ
คนอื่นเลยอ่ะ
เอามึงไปยิงบ้าง
เอาไปยิงไอ้แจ๊ดโชว์เลยฝีมือของเราเป็นไงทำตัวหนอนยิงมาไกล
ๆนี่เขาเรียกตัวหนอน
ยิงเลย
นะดูนะนี่นะไอ้แจ๊ดน้องผมเก่ง
เฮ้ยจริงป่ะเนี่ย
จริงเนี่ยดูเนี่ย
ยิงเลย
มึงเงื้อกาดไปหมดเอง
ไปกูเลยอีบ้ากองอยู่นู่น ไม่ได้ยื่นอาวุธให้มันเลย เล่นไม่รู้เดี๋ยวหลุด
ไอ้แจ๊ดโดนโดนกองอยู่เออนิ่งๆดิ เออนั่นแหละ ยิงต่ำไป
ยิงมา
นี่ดูไอ้โบ้เนี่ยดูไอ้โบ้โบ้โบ้อย่างงี้ได้ไหมเอานิ้วนิ้วเกี่ยวแล้วก็ฟันเกี่ยวอย่างเงี้ย โบ้ทำได้ไหม
ไอ้โบ้ทำ
จากห้องทำไมเนี่ย
ขอโทษขอโทษขอโทษมึงเอาจริงขอโทษ โอ้ยได้อีกแล้ว บานเลยอ่ะหมดเลยอ่ะใครอ่ะ
มึงดีใจอะไรหนังยางมึง
ก็กูเก่งกูเก่งขนาดนี้ไงตำรวจถึงไม่กล้าเล่นกับกูอ่ะ
E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.